จริงไหมที่เขาบอกว่าตลาดตะวันออกกลางเนี่ยเขากำลังซื้อสูงตังค์เขาเยอะอันนี้จริงไหมครับ
จริงค่ะ อย่างประเทศบาเรนนะคะ รายได้ของคนบาเรนค่ะ ต่อหัวอยู่ที่1,500,000 บาทต่อคน
1,500,000 บาทโอ้เฉลี่ยเดือนละแสนกว่าบาท
โอ้โห คือทั่วไป
รายได้ขั้นต่ำของเขาค่ะ
ขั้นต่ำ
ใช่ค่ะ ขั้นต่ำของเขา
รายได้ขั้นต่ำปีละล้านกว่าบาทนะฮะ
<laughs> อ๋อโอเคค่ะ
นั่นหมายความว่าสินค้าที่อยู่เมืองไทยเนี่ยราคาจำนวนหนึ่งอยู่ที่นั่นสามารถแพงกว่าได้
ใช่ค่ะ แพงกว่าได้ประมาณ 40-100% ค่ะ อยู่ที่ประเภทของสินค้าค่ะ
ที่บอกว่าขายดีๆเนี่ยขายดีๆเขาขายกันเดือนหนึ่งประมาณกี่ชิ้นนะครับ
เป็นหลักแสนชิ้นค่ะ
หลักแสนชิ้น
เดือนหนึ่งแสนชิ้น
ดีสุดดีสุดดีสุดเท่าไหร่
ดีสุดเป็นล้านชิ้น
ดีสุดเป็นล้านชิ้น
คนที่นู่นเขาคิดอะไรกันกับสินค้าไทยอ่ะ
สินค้าไทยที่เขาชอบนะคะ ในกลุ่มพวกผลิตภัณฑ์ที่เป็นสกินแคร์ค่ะ
ค่ะ
เซรั่มบำรุงผิวหน้าผิวกาย สบู่ค่ะน้ำหอม
ค่ะ
ผลิตภัณฑ์สปาของไทย
นี่คือสิ่งที่คนไทยถนัดเลยนี่คือโอกาสของ SME ไทยใช่ไหมสามารถพาคนไทยไปตะวันออกกลางและไปบาห์เรนได้ด้วยอันนี้จริงไหมครับ
ค่ะ จริงค่ะ ตอนนี้นะคะเราเปิดโครงการใหม่ที่บาเรนค่ะ ที่ห้างไทยมาร์ทเป็นห้างไทยแห่งเดียวในตะวันออกกลาง เปิดช็อปชื่อว่าซาวาล่าช็อปก็คือรับสินค้าแบรนด์ไทยไปวางจำหน่ายที่นั่น ก็เราทำการตลาดให้ทั้งหมดค่ะ แล้วก็โปรโมทสินค้าที่ไม่ว่าจะผลิตกับเราก็ดี หรือไม่ได้ผลิตกับเราค่ะ แต่ต้องได้มาตรฐานก็คือไปวางจำหน่ายที่นั่น แล้วเราก็ช่วยกระจายสินค้าหาลูกค้าให้ด้วยค่ะ